สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้คือ ผมก็แค่มาเล่นเกม Twilight Forest ใช่ มันก็คือซีรีส์ที่จีกิตเคยทำนั่นแหละ เอาจริงเขาก็ทำคลิปมาเยอะนะ แต่คือสาเหตุที่มาเล่นเกมนี้ก็เพราะว่าผมชอบเล่น Minecraft ในระดับหนึ่ง แล้วก็เล่นกับเพื่อนด้วย ก็เอาจริงก็แค่อยากเล่นให้เกมมันจบสักครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่ามันก็แค่ง่ายๆแหละครับ งั้นไปละครับไม่เด็กแล้วนะครับ นอกรอบนั่นเอง ก็ไม่ได้นานหรอก สามสิบนาที โอ้ นอกรอบ สามสิบนาทีสำหรับ Minecraft มันแป๊บเดียวเอง อย่างต่ำต้องสักห้าสิบ สำหรับใครที่กำลังงงนะครับ คลิปที่ผมอัดไปเนี่ยคือแอบเล่นกันก่อนนิดนึงแล้ว เพราะว่าเนื่องจากเราไม่สามารถรอได้ เพราะว่าทางฝั่งของเพื่อนผม ติดธุระนิดหน่อยก็เลยรีบเล่นกันก่อน แล้วก็เออนั่นแหละแอบเล่นนั่นแหละ แล้วก็เพื่อนผม ดูได้นะครับ นี่ครับชื่อ Channel แล้วก็ ใช่ โปรโมท ใช่ โปรโมททางอ้อม ถ้ามันรู้ก็ ฝากขอบคุณ ตึ๊ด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  โอ้ เกลือ เอาไปทำอาหารได้ป่าวเกลือเนี่ย เดี๋ยวขอขอพิมพ์ก่อน เฮ้ย เอาไปทำพวก เอาไปทำพวกเบเกอร์ได้วะ พวกแบบอาหาร อะไรยังไงดีมันเหมือน เหมือนเป็นขนมปังคนฝรั่งเศส ขนมปังเศษฝรั่ง ก็สำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมถึง งงว่าทำไมเกลือถึงเอาไปทำขนมปังได้นะฮะ ผมลองไป search ดู คือตอนเล่นก็ไม่รู้แล้วว่ามันคือขนมปังอะไร แต่พอไป search ดูแล้ว แม่งเป็น pretzel นี่หว่า <laughs> ไอ้ขนมปังโรยเกลือของฝรั่งเศส เออเพิ่งรู้เว้ย โชคดีแล้วครับ พูดแค่นี้เลย แป๊บนึงแป๊บนึง สุดท้ายละ โอเค ยี่สิบหกแล้วอ่ะ ขุดมาได้ยี่สิบหก ไม่ตาย สำหรับใครสำหรับใครที่งงนะฮะว่าทำไมผมถึงหันไปหันมาแล้วแบบ
อยู่ไหนอะ Where are you?
ถึงพยายามถามว่าอยู่ไหนอ่ะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เนื่องจากผมเป็นคนที่มี skill ในการ หลงทางและลืมระดับเทพนะฮะ ผมเลยไม่สามารถหาเพื่อนได้ว่าเพื่อนมันอยู่ตรงไหน แล้วก็คือนั่นแหละ คือผมเป็นคนอย่างเงี้ย เล่นเกมอะไรมันก็ยากแล้ว นี่แหละเลยมี ช่วยเห็น
ก็ modpack นี้ก็มันไม่รู้ดิอันนี้มันเป็น modpack อะถ้าเอาแค่ Twilight Forest จริงๆเราต้องเข้าป่า Twilight ไปเลยถึงจะเห็น ก็เดี๋ยวนี้มันหนึ่งจุดสิบเจ็ดอะไรไปแล้วโคตรเยอะเลย ก่อนในเมื่อ modpack นี้มันเล่นได้หนึ่งจุดสองแล้ว โดยมากเราเล่นโซโล่ไม่เหมือนครั้งแรกที่เล่นหรอกครั้งแรกที่เล่นแม่งไอ้ทางของตาย มองหน้าทำไม เอ็น พี ซี กินมันที่ปลูกเองแล้วแซดแล้วแซด หลุมไหนดีกว่า เฮ้ยอ๋อแต่ว่าเจ๋วเลย ไอ้ที่ไหนไหน อ๋อคอมคอม เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เอ้สาวะมันชื่ออะไรวะ นี่ไงเวสโตน วาสโตน โอได เพื่อนเราสามารถทำสาวะได้เลย เป็นไงกระเป๋าโอ้กระเป๋าโคตรง่ายเอ่อหนังหนังเจ็ดอัน ขนแกะตรงกลางแล้วก็ทองอันข้างบน ก็อันก่อนมันเป็นเจ็ดที่มึงเล่นนี่โล เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ระหว่างที่ทุกคน ระหว่างที่ทุกคนกำลังดู
โหเจ็ดแม่
เอ่อ เร่งสปีดคูณสองเนี่ยนะฮะ ผมมีสิ่งน่าสนใจมาให้ดู ไปดูการฆ่าสักครู่เดียว
ไอพี่ mimic มันจะตีกูเออ
แล้วก็สาเหตุที่ทำไมผมถึงตกลงไปแล้วมีมีมาไล่ตีได้นะฮะ
เจอกันพี่ เรามีของเต็ม
เนื่องจากเพื่อนผมสุดน่ารักคนหนึ่งที่ผมโปรโมทแล้วเขาดันตกลงไปโดยผมได้ตั้งใจ
เหล็ก แม่งเกือบโดน mimic ตีตายชิบหาย ทำไมมันกูกดแปลงร่างไม่ได้อะ มันเป็นไรวะ อยากแปลงร่างได้อะ ไปเป็นเบนเทน Enderman หมวกแบบชี้ขึ้น กดไลค์ที่ตรงนี้สิ เอาจริงก็จากนี้เนี่ยคือผมกำลังไปแบบ ยังไงดีอะคือหลังจากที่ผมตกหลุมมีขึ้นมาปุ๊บโดยเพื่อนสุด ภูมิใจของผมปุ๊บผมก็กลับบ้าน พอกลับบ้านไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ลงเหมืองแหละพอลงเหมืองเนี่ย ก็ไม่มีอะไรให้ดูงั้นเดี๋ยวผม speed ให้เลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวช็อตสุดท้ายผมก็มาสวัสดีทีหลังนะครับ ขอให้โชคดี speed ปิดได้เนี่ย speed ไปหาที่ไปหาทองไม่ได้หรอ เออไปปลูกข้าวที่ปลูกทอง ลงร้อย ว่าทำไมครับทำไมครับข้าวทำไมครับตัดได้ ข้าวตัดไม่ได้ มึงตีกูตีตายโอ้รังบ่อยรัง ใช่ โดนอ้าวเนี่ยเนี่ย อะไรเลย เยี่ยมมากตัวสอง คิดอย่างนี้นะ เออทีนี้เราต้องหาที่ไม่ต้องข้าวตายละ ไฟสิบสอง เก็บก็สี่ห้าตรงนี้ นึกว่าหาย เลยฮะ ไหนทิ้ง ใช่ เฮ้ยแลกเงินมา แล้วเงินอะไรได้ โอ้แลกเงินมาเรียบร้อยแล้วน่าจะดีนะ ตั้งหกห้า เทียบกับดาบไอรอนเร็วกว่าหกเร็วกว่าศูนย์ห้า ก็อ่านไปเรื่อยผมตัดทิ้งก็แล้วแต่อยู่ที่ช่อง ไม่อะไรทีอะมันไทย โชคดีจ้า แล้วมึงเอาไงต่อ โอเคงั้นงั้นไปถ่ายรูปรวมกูจะเอา เออ โอเคมาถ่ายบ้านเลย กด F หนึ่ง กด F สอง โอเคได้เข้ามาเข้ามา จะเป็นคน
แล้วก็ แล้วก็ฝากช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ทำช่องนี้เพื่อแค่จะเล่นเกมธรรมดาธรรมดา เงินยังไงล่ะ เงินคือเป้าหมาย เงินคือเป้าหมายสูงสุดของผม เพื่อเงินแล้วนะผมต้องการจะเล่นเกมนะ ผมก็อยากเล่นเกมนะ แต่ไม่ใช่ว่าเกมทุกอันนะมันจะฟรีหรอกนะ ถึงผมจะเล่น ไอ ดี เถื่อนก็เถอะ แต่ขอยอมรับอย่างเดียวแล้วกันว่าเล่น ไอ ดี เถื่อน ขอย้ำบางเกมก็เล่นเถื่อนนะเขาบอกก่อน แต่ช่างมัน เอาเป็นว่าผมต้องการเงินเพื่อมาเล่นและทำคลิปของช่องนี้ต่อนะ บายจ้า